สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Review
Health Review รายการที่จะนำเคล็ดลับความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
ช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วพี่ยู เราสองคนเลยมีคำแนะนำจากกรมอนามัยมาฝากสายบุญกันค่ะ ว่าเราจะทำบุญตักบาตรยังไงไม่ให้เกิดปัญหากับสุขภาพของพระหรือเณร เราจะได้บุญกันแบบไปเต็มๆเลยค่ะ
ข้อแรกเลยก็คือข้าวค่ะ เปลี่ยนจากข้าวขาวค่ะ มาเป็นข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวหอมนิล ซึ่งจะมีวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ใยอาหารมากกว่า หรือถ้าเป็นพวกขนมปังก็ควรที่จะเลือกเป็นขนมปังโฮลวีตค่ะ
สำหรับเนื้อสัตว์นะคะ เลือกแบบที่ไม่ติดมัน ไม่ติดหนัง เน้นเป็นพวกโปรตีนที่ย่อยง่ายค่ะ เช่นหมูสันใน อกไก่ ปลา ไข่ หรือเต้าหู้ค่ะ เลี่ยงพวกเนื้อที่มีไขมันเยอะๆ หรือเนื้อสัตว์ที่เอาไปแปรรูปแล้วค่ะ เช่นไส้กรอก แฮม นักเก็ต อะไรพวกนี้เลี่ยงได้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องของการปรุงก็ควรที่จะเน้นเป็นต้ม นึ่ง อบ ลวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงจืด แกงส้ม ต้มยำ ปลานึ่ง ไก่ต้มได้เลยค่ะ ควรที่จะเลี่ยงอาหารทอดอย่างเช่น ไก่ทอด หมูทอด กล้วยทอด ปลาท่องโก แล้วก็ของหมักของดองทั้งหลายก็ควรเลี่ยงค่ะ รวมไปถึงแกงกะทิและขนมหวานจัดด้วยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเพิ่มประโยชน์อีกนิดด้วยผักหลากสี ถั่วธัญพืช ผลไม้หวานน้อย เช่นชมพู่ฝรั่งแอปเปิลมะละกอที่ว่ามาเนี่ยได้หมดเลยค่ะ
ส่วนเครื่องดื่มถ้าไม่ใช่น้ำเปล่าก็ควรเป็นน้ำปานะที่หวานน้อยๆค่ะ อย่างเช่นน้ำมะตูม น้ำใบเตย และถ้าเป็นนมก็ควรเลือกเป็นนมจืด นมพร่องมันเนย หรือว่าโยเกิร์ตธรรมชาติ ส่วนพวกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงๆ อย่างเช่นน้ำอัดลม นมเปรี้ยว ชาเย็น กาแฟเย็น ตัดไปเลยค่ะ
ถ้าใครทำบุญตามที่เราสองคนบอกไป รับรองได้บุญเต็มๆค่ะ เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งเบาหวาน ความดัน ไขมันสูงให้กับพระท่านได้ค่ะ
ดังคำพระที่ว่า ปุญญานิกะยิราถะสุขาวะหานิ ควรทำบุญอันนำความสุขมาให้
สาธุ เข้าพรรษานี้อิ่มบุญสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปทำบุญกันเถอะค่ะ
ไม่กล้า ไม่กล้ากระโตกกระตากเลยค่ะ
อัตตาหิ อัตโนนาโถ
กินอเมริกาโน่ไม่หวานกันเถอะค่ะ
เก่งค่ะ